วัสดีครับ วันนี้เขาก็จะมารีวิว 3D printer ที่เขาต้องปริ้นออกมานานแล้วนะครับ นี่ครับปริ้นครั้ง ที่เพิ่งได้ 3D printer มา ที่เขาต้องได้ปริ้นคือ เรือครับส่งได้ด้วย แล้วก็อย่างต่อไปที่เขาต้องชอบมากคือไดโนเสาร์นะครับ แล้วชอบที่สุดของข้าวกล้องตอนนี้น่าจะเป็น นี่ครับ
ว้าว อะไรเนี่ย
มังกรครับ
ว้าว
แต่ว่าหางมันเคยหลุดไปรอบหนึ่งแล้ว เพราะว่าสาเหตุอะไรไม่รู้ครับ คือ เพื่อนนะครับเหวี่ยงไปเบาๆใช่ไหมครับ แล้วอยู่ดีหางมันก็หลุด เพื่อนจับหัวแต่หางหลุด แล้วขนาดอยู่บนห้องอะครับจับหัวเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา หางมันยังไม่หลุดเลยนะครับ แล้วก็ อย่างต่อไปคือ
เรียกว่าอะไรครับ
เรียกว่า
ภาษาอังกฤษก็ได้ครับ
ฉลามวาฬครับ
ภาษาอังกฤษออกเสียงว่ายังไงนะ
Whale shark แล้วอย่างต่อไป คือแคทแนปครับ
แคทแนปสีแด
สีแดงนะครับ
ง แล้วมีอะไรครับ
นี่ครับ ปลาฉลาม
มันเขียนคำว่าอะไรครับ
แต่ว่า
มันเขียนคำว่าอะไรครับ ดูสิ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
มันเขียนคำว่าอะไร H
Shark
เออ ใช่ไหม มันเขียนเป็นคำเลยใช่ไหมครับ ไหนโชว์ให้ดูหน่อยสิครับ
ครับ นี่
โอ้
ครับ
นี่ H H A R K ใช่ไหม
ครับ
ว้าว
แล้วก็อย่างต่อไปที่เดี๋ยวนี้เขาก็ชอบเล่นคือ Minecraft ครับ
อุ้ย
นี่ครับ
ไม่ครับ นี่เราต้องไประบายสีให้มันใช่ไหมครับ
ครับ
มันเป็นสีขาวอยู่เลยนะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ต้องปริ้นตัวอื่นก่อนนะครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวนี้ขี้เกียจระบายสีครับ
<laughs>
แต่ว่าวันนี้ไปงานวันเด็กมาครับ
ไประบายสีมาใช่ไหมครับ
ครับ เดี๋ยวให้ดูตอนท้ายคลิปนะครับ
ได้ครับ
นี่ครับ มันจะมีสองหัวนะครับ หัวแรกเป็นหัวสตีฟนะครับ นี่ครับหัวสตีฟ
ไหนดูหน้ามันสิ
แล้วนี่นะครับ หัวฮีโร่บาย
โอ้
นะครับ แล้วก็ มี
มีอาวุธอะไรมั้งครับ
อาวุธ ธนู ครับ กับลูกธนูครับ
ตุ่ม
ปิ้ว
ว้าว อะไรอีกครับ
แล้วก็มี อีเตอร์ครับ นี่ครับ
ภาษาอังกฤษเรียกอะไรนะครับ ในเกมเรียกว่าอะไรนะครับ
pickaxe
Pickaxe
นี่ครับ
ครับ
กับ ชิ้นต่อไปก็จะเป็น
ชิ้นต่อไปในเกมเรียกว่าอะไรครับ
ขวานครับ ในเกมเรียกว่า
ในเกมเรียกว่า
axe
Axe
แล้วนี่
ถัดไป
ดาบครับ
ในเกมเรียกว่า
ในเกมเรียกว่า sword
Sword โอ้เขาก็มี Sword level ไหนนะครับ มี Sword level ไหนบ้างครับ
ก็เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เล่น Minecraft แบบ Survival ครับ เดี๋ยวนี้เล่นแต่พวก Creative ครับ
โอ้โหโอเคครับ
แล้วก็ มีชุดเกราะครับ แล้วก็ ชิ้นสุดท้าย ก็จะเป็น เครื่องบินประกอบเองนะครับ นี่ครับ มาดูได้จากตรงนี้นะครับ นี่ครับ
ว้าว เราจะทำอันนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แล้วก็มีอันนึงที่ทำแล้วก็คือ นี่ครับ นี่คือ
อันนี้คืออะไรครับ
ต้นคริสต์มาสประกอบเองดูนะครับ นี่ครับ
เฮ้ย มันแยกชิ้นส่วนกันได้ใช่ไหมครับ
สองส่วนครับ ครับแล้วก็
แล้วก็ใส่เข้าไป
ใส่เข้าไป
เป็นต้นคริสต์มาสเลยโอ้ว้าวโอเค
ต้นคริสต์มาสครับ
เดี๋ยวเรา
แล้วก็สิ่งต่อไปครับ
รอเครื่องบินเสร็จแล้วเราจะมาโชว์ให้ดูนะครับ
นี่ครับ ใช่ครับ เดี๋ยวจะโชว์ใน EP 2 นะครับ
โอเค งั้นวันนี้
งั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อว่าเป็นกำลังใจ ให้ คลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ